ลือนะครับเดี๋ยววันนี้ลุงนัน มีสองเมนูนะครับตอนนี้ก็อ่ะไป เตรียมไปรับประทานกับลุงนันได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว แล้วครับลุงนันก็จะพาไปลุยดูบรรดา เอฟ ซี นะครับที่เข้าไป หาจับอึ่งเมื่อคืน รู้สึกว่าจะได้กันเยอะนะครับนันก็จะพาไปลุยดูวันนี้นะฮะ ว่าได้กันเยอะสักขนาดไหนนะครับอ่าไปลุงนันจะพาไปเลยครับ เข้ามา ในหมู่บ้านห้วยกระช้างนะครับ ดูซิว่า ได้กันเยอะขนาดไหนพากันไปลุยเลยวันนี้ ลุยกัน แบบดูแบบธรรมชาติเลยลุงนั้นก็จะพามาลุยวันนี้ออกไปดูว่า จะ พวกออกหา อึ่งกันได้มากน้อยขนาดไหน เอ้ยเก็บไปประกอบไปทำไมอ่ะ ยำอึ่งเหรอ ไม่มีแล้วเขาโน่นทางไหนก็มีขายเยอะเลย เออ
มึงก็ต้องผ่านหน้าบ้านมันนะ
พอมากับเขา
โอ้ฝนตก
เนี่ย
มากับเขา มากับเขา
นู่นยายทอง ฮะ อะไร
มึงนี่เดินมาบอก ลุงนั้นเป็ดกี่บาทอ่ะ
สามโลแปดสามยี่สิบสี่
สองร้อยไม่ได้เรื่องไปทำพันไม่ได้ไปกินนะ
กินกินหรือทำพันก็ราคาเดียวกันนะเหรอ
คัดหมดแล้วหรือยัง
นี่ก็หมดแล้วไม่ใช่นะเออ
ฮะ
เออจ่ายตังค์หมดละเคลียร์
จ่ายหมดแล้วหมดแล้ว
ไป
เอาลุงนั้นค่าเป็ด
สองร้อย สองร้อยยี่
ของไว้เนี่ย
มีเศษด้วยนะ
เออเอออ่ะแค่ใส่เป่าดิแล้วกำลังถ่าย
มีแค่นั้น
แปลว่าไหนอ่ะ
อยู่บ้านทำกับข้าวอยู่แล้ว
กำมังใครเนี่ยป่า
แกงแกงขี้เหล็ก
ฮะ
กำมังใครเนี่ย
โอ้วันนี้ได้กึ่งเยอะ
นู่นนะ กำลังตะคม เอาใส่มาจากนู่นแหละเขาให้มาเดี๋ยวเขามาเอากับกิโลเขาน่ะ
มึงก็ใส่กระมังนี่ไปไหมล่ะ
ไหน
อันนี้ลุงนายก็จะมาทำอีกหนึ่งเมนูก็คืออึ่งยำอึ่งครับ นะอันนี้เป็นยำอึ่ง นายก็สับเป็นตอนตอนก่อน อันนี้แม่บ้านมาอยู่ทำเอง ครับ นั่นก็นำพวก ข่าตะไคร้ แล้วก็หอมกระเทียมพริก ลงไปคั่วให้หอมครับ แล้วลุงไหนก็จะ มาโขลกพริกเลยครับ โขลกพริกยำ วันนี้ลุงไหนก็ผัดเครื่องหอมแล้วก็จะนำ อึ่งลงไปคั่วนะครับ ลงไปคั่วเลยครับ น้ำอึ่งลงไปคั่วกับเครื่องผัดเมื่อกี้ครับ เครื่องยำนะฮะลงไปใส่กับเครื่องยำ อันนี้ก็คั่ว เครื่อง ยำนะฮะแล้วก็เอานำ อึ่งลงไปคั่วแล้วตรงนั้นก็จะมาใส่ พวก ยอดมะกอกนะฮะใส่ลงไปเลยนะฮะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ไปคนนะฮะ ติดตามด้วยมะม่วง โอ้ยขึ้นนะครับประทานอภัยด้วยนะครับ อ้าวก็เสร็จนะครับ เดี๋ยวตักลงได้เลยเดี๋ยวทานได้เลยครับ เดี๋ยวก็สวัสดีครับเจอกันอีกเช่นเคยครับวันนี้มี เมนู เราก็ นำรถไปเลาะหาซื้ออึ่งมาพอดีฝนตกเนาะชาวบ้านก็ได้ออกจับอึ่งกันตรงนั้นก็ได้ ไปหาซื้ออึ่งมาวันนี้ก็มาทำเมนู อึ่งย่างโรยเกลือนะเนี่ย แล้วก็ ยำอึ่งเนาะ มีสองเมนู ฝนก็ครึ้มมาเนี่ย ก็มารับทานกันได้เลยครับก่อนรับทานก็ เอฟ ซี ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม กันนะครับกันเยอะๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆออกสู่สายตาบรรดา เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ เชิญครับรับทานด้วยกันนะครับ เอาเลยครับ ไปเลยก็ อึ่งก่อนเลยอ่ะนี่ ยำอึ่ง ยอดมะกอก สุดยอดยอด ทานอึ่งกัน อึ่งย่างเกลือเนี่ย <coughs> จิ้มพริก มันยอดมะกอก เหนียว อร่อยก็อร่อยครับเผ็ดก็เผ็ด เอฟ ซี ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปลุงนันเนาะ นันก็เป็นน้องใหม่ ไม่มีอะไรที่ นะครับ ก็ทำไปอย่างนี้นะครับ ผลงานก็ยังไม่ดีพอที่จะ เข้าสู่สายตาบรรดา เอฟ ซี ลุงนันก็ขอฝาก หวังไว้ด้วยนะครับ ช่วยรับชมกัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ลุงนั้นหน่อยเนาะ อืมนี้ เช้า ไปซื้ออึ่งมาตะเวน ไปลุยหาซื้ออึ่ง ก็ได้มานิดหน่อย แพง ออกใหม่ๆขายโลร้อยห้าสิบ งั้นก็ไปแบ่งก็อยากกิน แบ่งมาอยากกินจะนิดๆหน่อยๆกินไม่มากไม่ไม้นะครับ อนุญาตขอกินน้ำหน่อยนะครับเผ็ด เอาสักหน่อยเนาะ อร่อยก็อร่อยเผ็ดก็เผ็ดสงสัยจะกินไม่หมดแล้วครับเนี่ยเยอะ เยอะจัด อร่อยก็อร่อย ปีนึงได้กินแล้วขน เนาะ อันนี้ยำ ยำอึ่งอันนี้อึ่ง ทาเกลือ อึ่งย่างทาเกลือ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ลุงนั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าอย่างไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันเยอะๆนะครับ จะได้ไม่ผิดไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับนี้คลิปนี้นะพูดผิดพูดถูกเลยโหอากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วสงสัยจะออกอย่างนะครับอึ่งอะ ต้องขอประทานอภัยนะพูดเร็วไปหน่อย พูดผิดพูดถูกเนาะ ก็จบ ไม่เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ